พี่นัทมีข้อมือแล้ว การที่จะให้ข้อมือมันทำงานแรงๆ เมื่อกี้ตัวพี่นัทก็มีอาการประมาณนี้อยู่แล้วด้วย แต่พี่นัทต้องรู้ว่ามัน sync กันยังไงพี่นัทถึงจะเติมเข้าไปได้ เอาเป็นว่าย่อเหยียดก็ต้องอธิบายเป็นแผนภาพนี้อยู่แล้ว ปล่อย มันจะหยุดนี่ ถ้าเราปล่อยตามธรรมชาติเลยนะ ปล่อยตามธรรมชาติหยุดนี่ ถ้าเราดึงขึ้นมันจะไปไกลขึ้นดูนะฮะ ดึงขึ้นก็ไปโอ้โหตีลังกาเลย ดึงขึ้น อันนี้คือมือเหมือนกันเลยนะ อันนี้คือมือธรรมชาติ อันนี้คือมือแบบย่อเหยียดมันก็จะไปไกลขึ้น ถ้าพี่นัทจะซ้อมให้เจอคำว่า sync กันระหว่างย่อเหยียด โอเคพี่นัทรู้ดีอยู่แล้วว่าโอ้ย่อเหยียดทำเป็นทำเป็น แต่ย่อเหยียดมันต้อง sync ไปที่ไม้ พี่นัทไปออกรอบที่ตีหัวลูกก็คือขึ้นเสร็จปุ๊บย่อเหยียดก่อนที่ไม้มันจะมาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ มันก็เลยย่อเหยียดจริงๆ ถ้าเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ มันจะถีบพื้นเนี่ย peak สุดๆ ตอนที่มือแบบจะถึงลูกแล้ว มือจะมาชนแถวๆขาขวาเนี่ยช่วงนี้ช่วงกระโดดเลย กระโดดแล้วไม้ก็จะ ดีๆเข้าหาลูก เพราะฉะนั้นวิธีซ้อมยังไงให้ไม้มัน sync มาที่ตัวเรา พี่นัทก็จงใจย่อเหยียดเลยนะ แต่แกว่งไปแกว่งมา ย่อเหยียด แล้วก็แบบมันจะเจอว่าแบบมือหลวมๆเลยนะ ผมลองจับมืออย่างเงี้ย ง้างไปสะบัดฟิวมันจะรู้สึกว่าตอนกระโดดนะ กระโดดไม่ได้ทำให้มือเดินทางไปนะ กระโดดทำให้มือหยุดนะ กระโดดทำให้มือหยุดแต่ไม้ไป ฟึบ เนี่ยกระโดดฮะเป็นอย่างเงี้ยง้าง ทดลองฮะ